นี่แหละครับพี่น้องนะฮะวันนี้
เนี่ยอ่ะดู
ผมเองนะเป็นผู้ใช้แรงงานนะครับเป็นผู้แทนนะวันนี้ก็มากับทาง
เห็นไหม
คุณช่อพรรณิการ์นะครับ
มันมีรั้วสองชั้นคุณพี่เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้า
ผู้แทนราษฎรต้องเข้าได้ดิ
จริงเหรอ
ได้ดิครับ
บุคคลภายนอกห้ามเข้า
นะครับผมมาครับผู้แทนราษฎรครับจะมาดูสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องนะครับ ก็ต้องมาดูนิดนึงนะครับเพราะว่ามีผู้ร้องเรียนไป นะครับความลำบากนะฮะมีรั้วสองชั้นเลยเหรอครับ นะครับครับพี่ทหาร
ที่ทหารควบคุม เนี่ยค่ะ
ได้
ถ้ามองไปเห็นนะเขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะแต่ว่าที่นี่เนี่ย
นะ ครับ
นายจ้างเขาดูแลส่งข้าวส่งน้ำอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่มา
ครับ ก็เนี่ยแหละฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าการดำเนินการนะผมเองในฐานะที่เป็นนะครับประธานกรรมาธิการการแรงงานเนี่ยก็ต้องลงมาดูพื้นที่ต้องขอบคุณนะรายการของคุณช่อที่ให้โอกาสในการที่จะมาสื่อสารให้พี่น้องเห็นว่าความลำบากของพี่น้องนะครับแรงงานข้ามชาติเขาก็คนหนึ่งนะฮะที่มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้เราถามไม่มีเขาเนี่ยใครจะไปสร้างตึก นะไปสร้างสภาให้ผมอยู่นะครับสิ่งนี้สำคัญถนนหนทางต่างๆนะครับวันนี้ท่านจรัส คุ้มไข่น้ำนะครับก็มาด้วยนะครับได้มาดูกันว่าพื้นที่ที่อยู่นะฮะ
สวัสดีค่ะ
ชนชั้นแรงงานเนี่ยนะครับมันได้รับการดูแลที่กดทับมาโดยตลอดนะคุณช่อนะครับนี่คือเป็นปัญหาที่ผมเองนะฮะพยายามที่จะผลักดันอยู่นะฮะท่านจรัสลองมีอะไรแลกเปลี่ยนกันดูนะฮะเดี๋ยวผมจะขอส่องในพื้นที่ทั้งนี้ทั้งนิดนึงนะครับ
อืม พี่จรัสสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จริงๆเป็นอีกหนึ่งสสจากปีกแรงงานของเรานะคะพี่จรัสตอนนี้ช่วยดูแลรับเรื่องร้องเรียนเยอะเหมือนกันไหมเกี่ยวกับแรงงาน
ครับ เยอะมากเลยครับตอนนี้ก็คือกรรมาธิการนี้รับเรื่องร้องเรียนแทบทุกวันนะครับ
สวัสดีครับ มีเยอะไหมฮะในนี้
แต่ด้วยเวลาที่มันมีจำกัด เราก็จำเป็นต้องแบ่งวาระเป็น
จำนวนประมาณกี่ร้อยคน
วันหนึ่งสี่วาระนี่ก็
800เลยเหรอ
แทบจะ6 โมงเย็นเลย <laughs> ในการประชุม
แล้ว
ทำงานหนัก
นะครับ
กินอยู่กันยังไงอะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูนิดนึง
ก็
ก็
ตอนนี้ก็คือเป็น ผู้รับเหมานะคะลูกพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะ จะมีแบบแบ่งออกไป
ค่ะ
ประมาณ ชุดนึงก็ประมาณ2 คนแล้วแต่ผู้รับเหมาของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือมันมีผู้รับเหมาหลายเจ้า
มีค่ะก็จะใช่ค่ะก็คือว่าเขาก็ออกไป
ก็ดูแลกันเอง
ซื้อเสบียงมาให้ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
เขาส่งสามมื้อไหมคะพี่
ค่ะ
อาหารสามมื้อไหม
อาหารได้ทานกันครบไหม
ก็ตามมื้อนะคะครบ
สามมื้อครบเนาะ
สามมื้อ
ค่ะ
ที่นี่ก็ยังดีนะนายจ้างดูแลดีใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นภาระด้านค่าใช้จ่ายอยู่เนาะ
แล้วก็มี
นี่เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อวันอาทิตย์ชอบมาคุยกับพี่ทหารเนี่ย
อืม
พี่ทหารเองก็อยู่กับแรงงานนะอันนี้พูดกันตามตรงก็เห็นใจทหารที่มาปฏิบัติงานหน้างานนะว่าหนึ่งอยู่ก็ลำบากพอกับแรงงาน
อืม ครับ ใช่
สองเสี่ยงติดโรคอีกด้วยนะเพราะว่าคุณก็อยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วได้ฉีดวัคซีนหรือยัง ครบกี่เข็ม อันนี้สองอันนู้นเข็มเดียวยังไงก็เราป้องกันตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าที่มาเนี่ยด้วยความเป็นห่วงจะได้มีข้อมูลเพราะพรุ่งนี้ผมจะประชุมนะฮะจะได้มีการคุยปัญหาโควิดและการดูแลพี่น้องแรงงานนะครับด้วยความเป็นห่วงจริงเพราะว่าเราจะได้นำข้อเสนอต่างๆไปผลักดันให้โดยเฉพาะตอนนี้บอกว่ามีมาตรการที่จะเยียวยานะฮะจากข้อมูลเนี่ยบอกว่าอย่างนี้เนี่ยมีประมาณ800 คนนะผมก็เชื่อว่าใน800 คนเนี่ยนะครับไม่ได้ประกันตนมาตรา 33 ผมเชื่อว่ามันน่าจะเกินครึ่ง หรือ 80% นะครับข้อมูลน่าจะตรงกันเนาะนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยสมมติคน800 คนไม่ต้องสมมติในนี้800 คนได้จากระบบประกันสังคมนะฮะ ถ้าเรา 50% ไม่เกิน 7,500 แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะเกินอยู่แล้วเพราะค่าจ้างรายวัน ใช่ไหมครับแล้วได้ตรงนั้นเองพอเราคุยเยอะๆรัฐบาลก็จะมาปรับเพิ่มเอาเงินจาก เงินกู้พลก.มาเพิ่มให้อีก 2,000 ใช่ไหมครับแต่สำคัญนั่นคือคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบนี่นะฮะด้วยความเป็นห่วงถามว่าจะได้ 2,000 แล้วจะพอไหม นะครับแล้วถามพอกินไหม 2,000 เนี่ยและสุดท้ายแล้วพ่อแม่ครอบครัวลูกที่อยู่ทำยังไง
พอไหมคะ 2,000 ไม่พอ
นะครับอันนี้เองก็เป็นข้อมูลที่ผมพูดที่ตรงถูกต้องไหมฮะไม่เพียงพอนะฮะในการที่จะเอาว่าเรื่องอาหารเนี่ยผมก็ยังเป็นห่วงอยู่นะเพราะว่าเข้าใจพวกเราทานคนทำงานเนาะ ข้าวกล่องหนึ่งเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆแล้วคนทำงานหนักเนี่ยจะกินไม่พอหรอก ไม่พอ
ต้อง2 กล่องใช่ไหม
นะฮะมันต้อง2 กล่องแล้ว2 กล่องมันก็เป็นภาระที่สูงอยู่พอสมควรนะครับถามว่าจะเอาเงินไปซื้อเพิ่มเงินก็ไม่มี ใช่ไหมฮะที่ได้มาบอกว่า 2,000 เนี่ยแล้วจะพอเนี่ย 2,000 วันเท่าไหร่คุณช่อยังไม่ถึง100เลยนะฮะ
ใช่
แล้วถามว่าที่นี่มีลูกๆมาอยู่ด้วยไหมฮะที่พักอาศัยมีอยู่เหมือนกัน
มีเป็นแบบครอบครัว
โอ้นี่ก็เป็นภาระอีกนะอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าไหนจะลูกจะต้องดูแลอะไรต่างๆนะฮะ โอเคด้วยความเป็นห่วงที่มาเยี่ยมมาเยือนนะฮะเผื่อมีอะไรจะบอกได้เลยนะครับ
เดี๋ยวไว้แวะมาอีกค่ะ
มีไหมฮะข้อมูลความเดือดร้อน
มีไหมพี่อยาก
แล้วถามนิดนึงแล้วกรณีการตรวจจะเป็นยังไงบ้างมีเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจให้ไหม
อะไรไหม
มี
ทุกกี่วันคะ
ตรวจครบหมดยังเอ่ยครบแล้วนะแล้วกรณีตรวจแล้วตอนนี้แล้วถ้าเกิดมีพบเนี่ย มาตรการที่นี่ทำยังไงอยู่มีรถมารับไหม ไปส่ง
ก็ตอนนี้มัน อย่างคนไทยนี่ก็คือที่ว่าเขาไปตรวจกันที่อะไรนะ สนามกีฬา72 พรรษานะคะ
อ๋อโอเคสนามนั้นนะที่
ส่วน ส่วนคนที่ไปเป็นต่างด้าวนี่เขาก็มีรถเข้ามาตรวจข้างในนี้
ก็มาตรวจ
แต่ที่นี่ยังไม่เจอคนติด
ไม่ค่ะไม่มี
โอ้ดีนะฮะยังไงอย่าให้ติดนะดูแลตัวเองกันนะครับ
ป้องกันอยู่ค่ะมันมีน้ำยาล้างแล้วก็มี
อ๋อยังไงพวกเราก็จะต้องปฏิบัตินะให้ถูกต้องเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันควบคุมยากมาก นะครับผมไปหลายแผนแล้วก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็อยากไปดูหลายๆแผนนะครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลไปคุยกับทางนะฮะ สภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านจรัสมีอะไรสอบถามเพิ่มไหม
อยู่ในแคมป์นี้มีจำนวนคนงานเท่าไหร่ครับ
ประมาณ800ค่ะ
800ใช่ไหมครับส่วนมากก็เป็นในส่วนของต่างชาติใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ครับไม่เป็นไรครับรับผิดชอบผมรับผิดชอบให้ครับ ครับ คุยได้เลยฮะเพราะเราไม่ได้มาจนเรามาข้อมูลเพื่อดูแลคนไทยด้วยกันดูแลพี่น้องแรงงานข้ามชาติด้วยกัน นะครับ นะ
ผู้ดูแลแคมป์
ก็แสดงว่ามีอะไรปกปิดหรือเปล่าถ้าพูดแบบ
ผู้ดูแลแคมป์แบบว่าบอกแรงงานว่าถ้าพูดอะไรไปรับผิดชอบตัวเองด้วยนี่คือหมายความว่าไงคะดิฉันไม่เข้าใจ
ก็ไม่ได้เนาะคนไทยด้วยกัน มันต้องดูแลแม้กระทั่งแรงงานข้ามชาติก็ต้องดูแลเขา
แสดงว่ายัง วิธีการให้ข้อมูลก็ยังเป็นข้อมูล
ผมเองเป็นผู้แทนเองยังมาดูแลนะครับมาสอบถาม ก็ไม่ควรนะพูดอย่างนี้นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ทางนี้เขาจะเดือดร้อนเราไปกัน
เข้าใจ
เดี๋ยวพวกพี่ๆ
นะจิตใจ
โอเคค่ะ เมื่อกี้นี้ เกิดเหตุการณ์นิดหน่อยนะคะจริงๆเราก็น่าแปลกใจมากนะทหารที่คุมแคมป์เนี่ยอันนี้พูดแบบไม่เข้าข้างใครนะที่ทหารอากาศที่คุมแคมป์อยู่เนี่ย
อืม
ให้ข้อมูลดีทุกอย่างตั้งแต่ที่ชอบมาวันอาทิตย์เนี่ย ก็ให้ข้อมูลบอกหมดอธิบายหมดว่าเขามาทำอะไรแบบไหนยังไง แต่ว่าคนที่แบบเมื่อกี้พูดข่มขู่คนงานเนาะว่าใครให้ข้อมูลอะไรก็รับผิดชอบกันเอาเองละกันเนี่ยกลับกลายเป็นเขาเรียกอะไรผู้คุมแคมป์นะคะคนที่ดูแลแคมป์
ใช่ใช่ครับ
ซึ่ง ประหลาดอ่ะคือรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีภูมิใจว่าประเทศเป็นประชาธิปไตยแล้ว
ตลาดบ้าง อืม อืม
อืม
แต่ประชาชนยังกลัวที่จะพูดความจริง
อืม อืม
ที่อาจจะเป็นผลเสียต่อรัฐบาล
อืม
ถามว่านี่ประชาธิปไตยทิพย์หรือว่า
อืม
เผด็จการจริงหรือว่ายังไงกันแน่นะคะเพราะว่าเรามาเนี่ยไม่ได้จะมาหาเรื่องหาราวใดๆเนาะ
ครับ ใช่เพราะว่าที่ผมถามนะว่ายังไงคนในนี้นะมีจำนวนถูกต้องไหมเช่นถึงบอกว่าคนที่อยู่ในแคมป์จริงๆเมื่อกี้ก็ให้ตัวเลขที่นี่มัน800
800
นะ800เราก็พยายามถามว่า800เนี่ยเป็นแรงงานที่ อยู่ในระบบประกันสังคมเท่าไหร่นอกระบบเท่าไหร่เพราะเราจะได้เป็นข้อมูลและจริงๆอย่างที่นะฮะเป็นข้อมูลที่เรามีอยู่ว่าคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยนะครับไม่ถึง 20% และที่เหลือนะนอกระบบประกันสังคม
ค่ะ
นะจนเราพูดแล้วเนี่ยรัฐบาลก็เริ่มจะเปิดที่จะเอาเงินพลกมาจ่ายให้ 2,000 บาท แต่ก็ถามว่า 2,000 บาทเนี่ยเขาจะเพียงพอไหมเราก็ต้องลงมาถาม
แล้วเมื่อกี้
ใช่ไหมฮะ
ที่พี่คนงานเขามาคุยกับเราอะ
ครับ
ที่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่ามีบางคนครอบครัวมีลูกมีอะไรด้วยนะ
ครับ มีลูกใช่ครับ
ก็คือมีภาระและแน่นอนทุกคนมีพ่อแม่ที่รอเงินอยู่ที่บ้านมันเป็นวัฒนธรรมถูกว่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่งลูกของหลานที่มีกำลังวังชามาทำงานแล้วส่งเงินกลับบ้านไป
ครับ ก็นี่ฮะคุณจอมไม่ต่างกับแรงงานไทยเราที่ทำงานต่างประเทศใช่ไหมฮะถ้าเขาโดนปิดอย่างเนี้ยนะฮะทั้งต่างประเทศเนี่ยอารยธรรมเขาต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะต้องมีเงินเพียงพอและสามารถที่จะส่งมาดูแลคนของเราด้วย
อืม
ไม่ต่างกันเขาก็ไม่ต่างกับเรานะฮะครับ
นะก็ฝากไว้ตรงนี้นะคะว่าการมาคุยให้ชัดกับพรรณิกากับพี่สุเทพกับพี่จรัส
อืม ครับ
คุ้มไข่น้ำสสปีกแรงงานจริงๆมีพี่ตีทวีศักดิ์ทักษิณอีกคนนึงสสแรงงาน
ใช่ เมื่อกี้ GPS พาไปวนอยู่ครับ
GPS ไปหลงอยู่นะคะเลยมาไม่ทันที่จะพูดคุยกันแต่โดยภาพรวม
<laughs> จ้ะ
อยากจะให้เห็นว่าแรงงานเป็นกลุ่มคนที่ถ้าเราจะเป็นหนี้บุญคุณใครในประเทศนี้เราเป็นหนี้พวกเขา ถนนที่เราใช้อยู่ทุกวันฟุตบาทที่เราเดินอยู่แม้มันจะดีบ้างไม่ดีบ้างตึกคอนโดบ้านสวยๆที่เราอาศัยอยู่
ใช่ใช่ครับ
ล้วนมาจากหยาดเหงื่อแรงงานของพวกเขา
ใช่ครับ
ถึงเวลาเกิดโรคระบาดขึ้นมาทุกคนทุกข์มากทุกข์น้อยต่างกันแต่คนที่ทุกข์ที่สุดแล้วถูกปฏิบัติเหมือนกับไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นพลเมือง
ครับ
ก็คือแรงงานอย่ามาบอกว่าเป็นแรงงานชาตินั้นชาตินี้ชาติไทยชาติไหนก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้เรียกร้องว่าอย่าไปแตะต้องอย่าปิดแคมป์อย่าอะไรแต่มาตรการใดๆที่จะ
ใช่
ใช
ออกมา
่
ต้อง 1มีประสิทธิภาพในการควบคุมโรคจริงถ้าปิดแคมป์ก็ต้องมีการตรวจโรคมีการกักโรคแยกคนไปดูแลรักษาถ้าติด
ครับ อืม ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
2การเยียวยาให้เขาต้องเยียวยาอย่างสมเหตุสมผล
ครับ
จ่ายเขา 2,000 บาทต่อเดือนคนหนึ่งเลี้ยงครอบครัว4คนถูกไหมพ่อแม่ลูกหลานอะไรที่บ้าน
อืม ใช่ครับ
ถามว่า เอาที่ไหนกิน
นั่นดิครับ
ให้เขา 50% เขากินข้าวครึ่งจานหรือเปล่า
ครับ
เขาเคยได้อยู่เดือนละ 7,000 เดือนละ 10,000
อืม
เหลือเดือนละ 3,000 5,000 เขาจะกินข้าวเหลือมื้อครึ่งได้ไหม
ก็ เมื่อกี้ผมพยายามถามตรรกะกับประกันสังคม นะฮะว่าไอ้300 บาทที่ว่าไอ้สถานประกอบการจะได้แล้วก็ ไม่ใช่3,000 บาทที่สถานประกอบการจะได้แล้วก็ไอ้2,000 บาทที่จะให้แรงงานข้ามชาติเนี่ยเอาตรรกะอะไรมาคิด นะฮะคนเรากินอยู่นะครับวันนี้นะฮะทาน3 มื้อ ในประเทศไทยนะครับอาหารก็แพงอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยมี 40-50 บาท นะครับมันไม่พอแล้วถามว่าพ่อแม่ลูกเขานะครับจะเอาอะไรกินนะ นี่คือ ถามว่าผู้บริหารประเทศเราเนี่ยนะครับขอให้ฟังนะฮะเสียงสะท้อนจากพวกผมผู้แทนราษฎรผู้ใช้แรงงานแล้วก็หลายๆคนที่พยายามจะสื่อให้เห็นว่าความเป็นจริงมันคืออะไรนะฮะอย่าใช้อัตตะอะไรการคิดของคุณนะฮะหลายคนเนี่ยนะอย่างโดยเฉพาะนะครับผมตามข่าวอยู่นะท่านรองนายกเขาบอกว่าให้แล้วจะเอายังไงอีกเยียวยาเนี่ย ผมฟังคำนี้แล้วผู้บริหารประเทศพูดอย่างนี้ให้แล้วอะไรอีกต้องถามว่า
ปวดหัว
อืม
คุณเคยได้เงิน 2,000 แล้วเนี่ยคุณอยู่ได้ไหมอาจจะอยู่ได้บ้างเมื่อสมัย70 ปีที่แล้วอ่ะตอนสมัยคุณเกิดมาแต่วันนี้มันไม่ได้แล้วครับมันไม่ได้แล้วจริงๆนะฮะ
ค่ะวันนี้ฝากไว้นะคะ จะปิด ก็เยียวยาให้สมเหตุสมผล
ครับ
จะปฏิบัติกับพลเมืองขอให้ปฏิบัติโดยระลึกว่าเราไม่ใช่ทหารเกณฑ์ในค่ายเราเป็นประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศและเป็นเจ้าของภาษี
ครับ
ที่คุณเอาไปใช้บริหารประเทศและเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้คุยให้ชัดกับพรรณิกาว่าด้วยการขูดรีดแรงงานบนมาตรการโควิดนะคะขอบคุณพี่สุเทพขอบคุณพี่จรัสนะคะแล้วก็ทีมสส
ขอบคุณครับ
แรงงานของพรรคก้าวไกลนะคะเป็นกำลังใจให้เพราะรู้ว่ากรรมาธิการแรงงานทำงานหนักมากแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องแรงงานทุกคนที่เผชิญความยากลำบากอยู่ในตอนนี้นะคะเราจะทำให้ดีที่สุดในการเรียกร้องเพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานซึ่งไม่มีปากมีเสียงใดๆเลยในสังคมที่เห็นคนไม่เท่ากันนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ครับสวัส
ครับสวัสดี
ะ
ดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับ